สวัสดีค่ะ บ้านไร่ปลายเขาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะบ่ต้องแปลกใจค่ะ <laughs> บ่ได้อยู่สวนดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอยู่ร้านตากข้าวค่ะนะคะเมื่อวานนี้เฮาสีเนาะค่ะ เอารถเออบ่เป็นสีเอารถเกี่ยวนะคะ เอารถเกี่ยวแล้วก็ นี่นะคะ พี่น้องค่ะสบายสบายค่ะ เกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็เอามาส่งอยู่บ้านนะคะนี่เฮาก็ปิ้นปิ้นข้าวเนาะแม่นบ่กับข้าวอ่า
ตาก เขาเอิ้นตากข้าวเออ
ตากตากเสร็จแล้วเฮาก็
ปิ้นข้าว
เออ เอานี่แหม่เฮามาเคลียร์นี่แหม่
เออ
เออเวลามันแดดแล้วเฮาก็นี่ล่ะค่ะ เอาเพิ่นออกตากแดดเนาะ เพราะว่าบ่ได้แห้งดีค่ะ ยังชื้นๆอยู่เนาะค่ะเฮาก็สิตากแดดนะคะร้านเฮาก็บ่พอปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยตากอยู่ในบ้านพร้อมนะคะ อ่าสารพัดประโยชน์เนาะ ปีนี้เขาคาดว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำดีค่ะ น้ำดีฝนดีค่ะพี่น้องนะคะอ่าราคาเราก็บ่ต้องพูดถึงนะคะราคาของนะคะก็จะฮู้กันดีเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวนาค่ะเฮ็ดตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะแต่น้อยเท่าใหญ่เฮ็ดแล้วแล้วจักหน่อยก็สิไปรดน้ำดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ก็แห้งแล้งแล้ว เพราะว่าแดดแรงค่ะ แดดแรงแรงค่ะพี่น้องค่ะนะคะ นี่นะคะตากข้าวนี่มาแล้วก็พอตากได้ที่แล้วเราก็กรอกใส่ถุงปุ๋ยเนาะค่ะถุงปุ๋ยแล้วเราก็เอาขึ้นเล้าพี่น้องเนาะนี่ค่ะปูค่ะ ออกข้าวนะคะ แล้วก็เราก็สิเอามาเทไว้เป็นจุดเป็นจุดค่ะ คนเกลี่ยก็เกลี่ยค่ะ แดดอ่า
ภาพนิ่งให้แหน่
แพ้ฝุ่นข้าวค่ะเนี่ยพี่น้องค่ะ ส่วนแสดงออกมาเป็นเม็ดเนาะค่ะลำบากอีหลีค่ะ วิถีชีวิตชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว
นี่ตัวอย่างค่ะ ค่ะจ้ะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ กดไลค์ให้พวกเราบ้านไร่ปลายเขานะคะ สวัสดีค่ะ